สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับรายการที่จะชวนคุณมาสำรวจความจริงของชีวิตและค้นหาอิสรภาพจากพันธนาการที่มองไม่เห็น สำหรับในวันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยคำถามที่ใกล้ตัวเราที่สุดครับคำถามที่ว่าด้วยร่างกายของเรานี่เอง ลองหลับตานึกภาพตามผมนะครับในทุกๆวันเรามองกระจกเห็นรูปกายของเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่เกิดขึ้นตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน เราทุ่มเทดูแลร่างกายนี้มากเพียงใด ตั้งแต่การบำรุงด้วยอาหารที่ดีการแต่งกายให้สวยงามการประดับประดาด้วยเครื่องประดับต่างๆเราออกกำลังกายทาครีมบำรุงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันดูดีแข็งแรงและคงสภาพเดิมให้นานที่สุด เราสุขเมื่อมันสบายเราทุกข์เมื่อมันเจ็บป่วยเราทุกข์เมื่อมันแก่ชราผิวหนังเหี่ยวย่นผมหงอกสายตาฝ้าฟางราวกับว่าชีวิตทั้งหมดของเราผูกติดอยู่กับกายนี้ราวกับว่าร่างกายนี้คือตัวเราอย่างแท้จริงแต่ถ้าวันหนึ่งร่างกายนี้ไม่เป็นดั่งใจเราปรารถนามันเจ็บป่วยทรุดโทรมลงมันแก่ชราไปตามกาลเวลามันไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วเราจะทำอย่างไรกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจ เราจะรับมือกับความผิดหวังความเสียใจความกังวลเหล่านี้ได้อย่างไรครับ หรือถ้าที่จริงแล้วร่างกายนี้ไม่ใช่เราอย่างที่เราเข้าใจมาตลอดชีวิต ถ้ามันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราอาศัยอยู่ชั่วคราวเป็นเหมือนบ้านที่เราพักพิงอยู่เพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น แล้วอะไรคือเราที่แท้จริง แล้วเราจะหลุดพ้นจากความทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่นที่เกิดจากกายนี้ได้อย่างไรวันนี้ครับผมจะชวนคุณมาทำความเข้าใจว่าทำไมในทางธรรมะโดยเฉพาะในพระพุทธศาสนาจึงเปรียบเปรยสังขารซึ่งหมายถึงร่างกายนี้ว่าคือเรือนจำของจิตฟังดูอาจจะรุนแรงนะครับแต่เมื่อเราเข้าใจแก่นแท้ของมันแล้วเราจะพบว่ามันคือความจริงที่ปลดปล่อยเราจากความทุกข์ได้ครับ และที่สำคัญกว่านั้นครับผมจะพาคุณไปค้นพบกุญแจสำคัญที่จะไขประตูเรือนจำนี้นั่นคือวิปัสสนาญาณคือปัญญาที่จะทำให้จิตของเราได้หลุดพ้นจากพันธนาการของร่างกายและค้นพบกับอิสรภาพที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงที่ไม่ขึ้นอยู่กับสภาพของร่างกายเลยครับ ในตอนที่แล้วเราได้ตั้งคำถามสำคัญกันไปแล้วนะครับว่า ร่างกายนี้คือสิ่งเราเป็นหรือเป็นแค่สิ่งเราอาศัยอยู่ชั่วคราว และผมได้เกริ่นนำไปแล้วว่าในทางธรรมะสังขารคือเรือนจำของจิตครับ วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของธรรมะที่พูดถึงเรื่องนี้ครับ เราจะมาทำความเข้าใจว่าสังขารคืออะไรกันแน่และทำไมมันถึงถูกเปรียบเปรยว่าเป็นเรือนจำที่กักขังจิตใจของเราไว้ครับ การเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ คือก้าวแรกสู่การปลดปล่อยจิตของเราให้เป็นอิสระครับ ในทางพระพุทธศาสนาคำว่าสังขารนั้นมีความหมายที่กว้างขวางมากครับ มันคือสภาพที่ถูกปรุงแต่งครับ ซึ่งรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ ความคิด และแม้แต่สิ่งของภายนอก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากการรวมกันของเหตุปัจจัย ล้วนเป็นสังขารทั้งสิ้นครับ แต่ในบริบทที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ เราจะเน้นที่สังขารในส่วนของร่างกายเป็นหลักครับ เพราะร่างกายนี้แหละครับ เป็นสังขารที่จับต้องได้ง่ายที่สุด และเป็นสิ่งที่มักจะกักขังจิตใจของเราไว้มากที่สุด ทำให้เราทุกข์และไม่เป็นอิสระครับ ทำไมสังขารร่างกายจึงเป็นเรือนจำของจิต ลองนึกภาพตามผมนะครับ ทำไมร่างกายที่เราหวงแหนบำรุงรักษาอย่างดี ถึงได้ชื่อว่าเป็นเรือนจำที่กักขังจิตใจของเราไว้ หนึ่ง กายเป็นที่มาของทุกข์ ตั้งแต่เราเกิดมาร่างกายนี้ก็เป็นที่รองรับของความทุกข์ต่างๆครับ เกิด การเกิดมาพร้อมร่างกายก็เป็นทุกข์แล้วครับ แก่ ร่างกายมีการเสื่อมโทรมลงทุกวัน อ่อนแอลง ไม่สวยงามเหมือนเดิม นี่คือทุกข์ เจ็บ ร่างกายเจ็บป่วย เป็นไข้ ปวดเมื่อย อ่อนล้า จิตก็ต้องถูกตามไปด้วย ตาย สุดท้าย ร่างกายก็ต้องสลายไป ซึ่งเป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ที่ยึดติดในกาย สอง กายเป็นที่มาของกิเลส ความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ทำให้เกิดกิเลสต่างๆขึ้นในจิตใจของเราครับ ตัณหา ความอยาก อยากให้กายสวยงาม อยากให้แข็งแรง อยากให้ไม่แก่ ไม่เจ็บ ความอยากเหล่านี้ทำให้เราดิ้นรนไม่สิ้นสุด อุปาทาน ความยึดมั่น ยึดว่ากายนี้เป็นของเรา เป็นตัวเรา เมื่อกายไม่เป็นไปตามที่ต้องการ เราก็ทุกข์ ความโกรธ ความหลง โกรธเมื่อกายเจ็บป่วย หลงไหลในความสวยงามของกาย สาม กายเป็นพันธนาการ ร่างกายทำให้จิตของเราไม่เป็นอิสระครับ จิตต้องคอยดูแล คอยบำรุงรักษา คอยปรนเปรอความต้องการของกาย เมื่อกายป่วย จิตก็ไม่สบาย ไม่เป็นสุข เมื่อกายเหนื่อย จิตก็ต้องพัก เราต้องทำงานหาเงินเพื่อมาเลี้ยงดูกายนี้ ซึ่งล้วนแต่เป็นการผูกมัดจิตของเราไว้กับสังขารนี้ทั้งสิ้นครับ กฎธรรมชาติสามประการของสังขารไตรลักษณ์ สังขารนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราหรือสิ่งอื่นใดในโลก ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติสามประการที่เรียกว่าไตรลักษณ์ครับ โอนิจจัง ไม่เที่ยง ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับไม่คงที่ไม่คงทนถาวรตั้งแต่เด็กหนุ่มสาววัยกลางคนจนถึงชราไม่มีสิ่งใดในกายนี้คงสภาพเดิมได้เลยครับ ทุกขังเป็นทุกข์ร่างกายทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ครับมีการเสื่อมโทรมเจ็บป่วยเป็นที่รองรับทุกข์ต่างๆตลอดเวลาและเราก็ต้องคอยแก้ไขเยียวยามันอยู่เสมอ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราและเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการได้จริงครับคุณอยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ไหมครับไม่มีใครทำได้ครับเพราะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของสังขารว่าเป็นเพียงสิ่งที่ถูกปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริงเราก็จะเริ่มเห็นหนทางในการคลายความยึดมั่นและเตรียมตัวสู่การหลุดพ้นจากเรือนจำแห่งกายนี้ครับ ในตอนหน้าครับเราจะมาเริ่มต้นค้นพบกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูเรือนจำนี้นั่นคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการพิจารณากายตามความเป็นจริงด้วยสติและปัญญาครับอย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจถึงแก่นของสังขารและเหตุผลว่าทำไมร่างกายจึงเปรียบเสมือนเรือนจำของจิตพร้อมทั้งได้เรียนรู้กฎธรรมชาติที่ควบคุมสังขารนั่นคือไตรลักษณ์ครับ เราจะมาเริ่มต้นค้นพบกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูเรือนจำแห่งกายนี้ครับ กุญแจดอกนั้นคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานกายานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งหมายถึงการตั้งสติกำหนดพิจารณากายตามความเป็นจริงครับ ฟังดูอาจจะยากนะครับแต่แท้จริงแล้วมันคือการฝึกฝนที่เราสามารถทำได้ในทุกขณะของชีวิตครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสติปัฏฐานสี่คือหนทางเอกสู่การบรรลุธรรมสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ครับ สติปัฏฐานสี่ประกอบด้วย หนึ่ง กายานุปัสสนาสติปัฏฐานการพิจารณากายในกาย สอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานการพิจารณาเวทนาในเวทนา สาม จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานการพิจารณาจิตในจิตและ สี่ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานการพิจารณาธรรมในธรรม และในวันนี้เราจะเน้นที่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานครับ คือการใช้สติระลึกรู้เท่าทันกายไม่ใช่แค่การมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่เป็นการมองเห็นด้วยใจอย่างแยบคายเพื่อให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นเพียงส่วนประกอบที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่ตัวตนหรือของของเราอย่างแท้จริงครับ วิธีพิจารณากายเบื้องต้นย่อยง่ายครับ คุณสามารถเริ่มต้นฝึกฝนได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันครับ หนึ่ง รู้ลมหายใจอานาปานสติ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดครับ ลองหลับตาลงช้าๆ หรือจะลืมตาก็ได้ครับ แล้วกำหนดสติอยู่กับลมหายใจเข้าและออก รู้ว่ากำลังหายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจออก สังเกตว่าลมหายใจนั้นสั้นหรือยาว หยาบหรือละเอียด ไม่ต้องพยายามบังคับ แค่รู้และดูความเป็นไปของมัน การรู้ลมหายใจเป็นการฝึกให้จิตอยู่กับปัจจุบัน และเห็นการเปลี่ยนแปลงของกายได้อย่างละเอียดอ่อนครับ สอง รู้ทันอิริยาบถสี่ ในทุกๆอิริยาบถที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นยืน เดิน นั่ง นอน ให้เรารู้ตัวอยู่เสมอว่ากายกำลังทำอะไรอยู่ ขณะเดิน รู้ว่ากำลังเดิน ยกเท้า วางเท้า ขณะนั่ง รู้ว่ากำลังนั่ง สัมผัสของร่างกายที่พื้นผิว การฝึกนี้ทำให้สติของเราอยู่กับกาย ไม่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับความคิดฟุ้งซ่านครับ สาม พิจารณาอาการ สามสิบสอง เมื่อคุณมีความสามารถในการตั้งสติได้ดีขึ้น ลองพิจารณาส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งในทางธรรมะแบ่งเป็น หนึ่งร้อยแปด ข้อครับ ได้แก่ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เป็นต้น ให้พิจารณาว่าส่วนเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มาประกอบรวมกัน ไม่ใช่สิ่งสวยงามน่าปรารถนาโดยเนื้อแท้ ไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อเราเห็นกายเป็นเพียงธาตุ จิตก็จะเริ่มคลายความยึดมั่นในความสวยงาม ความแข็งแรง หรือความสมบูรณ์ของร่างกายลงครับ เป้าหมายของการพิจารณากาย การพิจารณากายด้วยสติปัญญา ไม่ใช่ให้เรารังเกียจร่างกาย หรือไม่ดูแลร่างกายนะครับ แต่เพื่อให้เราเห็นความจริงว่าร่างกายเป็นเพียงองค์ประกอบที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย เป็นสิ่งที่ต้องเสื่อมโทรม เจ็บป่วย และสลายไปในที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่เราจะควบคุมได้ตลอดไป และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริงครับ เมื่อเราพิจารณากายตามจริงได้บ่อยๆ จิตก็จะเริ่มคลายความยึดมั่นในร่างกายลงทีละน้อย ความทุกข์ที่เกิดจากการที่ร่างกายไม่เป็นดั่งใจเราปรารถนา ก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยครับ นี่คือการเริ่มต้นของการปลดปล่อยจิตของเราจากเรือนจำสังขารครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาค้นพบกุญแจดอกที่สองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นั่นคือวิปัสสนาญาณ การเห็นแจ้งถึงความจริงของกายและใจ ที่จะนำพาเราไปสู่การหลุดพ้นจากพันธนาการอย่างแท้จริงครับ อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้เริ่มต้นไขประตูเรือนจำสังขารด้วยกุญแจดอกแรก นั่นคือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการฝึกสติพิจารณากายตามความเป็นจริง เพื่อเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างที่เคยยึดมั่นครับ เราจะมาทำความรู้จักกับกุญแจดอกที่สอง ซึ่งเป็นกุญแจที่จะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเป็นหนทางสู่การหลุดพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริงครับ กุญแจดอกนั้นคือวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณครับ คำว่าญาณแปลว่าความรู้แจ้ง ส่วนวิปัสสนาแปลว่าการเห็นแจ้ง หรือการเห็นจริงตามสภาพธรรมครับ เมื่อรวมกันแล้ว วิปัสสนาญาณจึงหมายถึงปัญญาที่เห็นแจ้งถึงความจริงของกายและใจ ว่าทุกสิ่งล้วนตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อย่างไม่มีข้อยกเว้นครับ วิปัสสนาญาณ ปัญญาที่เห็นความจริงของกายและใจ การเจริญวิปัสสนาคือการใช้สติและปัญญาเข้าไปพิจารณาสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในกายและใจของเรา เพื่อให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างไร ไม่ใช่เห็นตามความรู้สึกนึกคิดหรือความเชื่อเดิมๆของเราครับ ในทางปฏิบัติเมื่อเราฝึกสมาธิจนจิตเริ่มสงบ มีกำลังและตั้งมั่นแล้ว ซึ่งเรียกว่าสมถะเราก็จะใช้กำลังของจิตที่สงบนั้นมาเจริญปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าครับ ขันธ์ห้าก็คือองค์ประกอบของชีวิตเรานี่เองครับ ได้แก่ รูป ร่างกาย เวทนา ความรู้สึก สัญญา ความจำ สังขาร ความคิดปรุงแต่งต่างๆ และวิญญาณ การรับรู้ครับ วิธีการเจริญวิปัสสนาภาคปฏิบัติ พิจารณารูปหรือร่างกายเมื่อกายกำลังเปลี่ยนแปลง เช่น แก่ขึ้น เจ็บป่วย ให้ใช้สติรู้ทัน พิจารณาว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังคับได้ มันเป็นเพียงธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มารวมตัวกันชั่วคราว มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และแตกสลายไปในที่สุด เห็นว่าความสวยงาม ความแข็งแรงของกาย ล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ของเรา พิจารณานาม จิตใจ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เมื่อมีความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆเกิดขึ้น ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงเวทนาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อมีความทรงจำ หรือความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้น ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงสัญญาหรือสังขารที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อมีการรับรู้ต่างๆเกิดขึ้นทางอายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงวิญญาณที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา วิปัสสนาญาณช่วยให้หลุดพ้นได้อย่างไร เมื่อเราเจริญวิปัสสนาใช้ปัญญาพิจารณาเห็นความจริงเหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆ เห็นว่ากายและใจหรือขันธ์ห้านี้ล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง อนัตตา อย่างไม่มีข้อยกเว้นครับ จิตของเราจะเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความคลายกำหนัด เกิดความคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ลงทีละน้อยครับ เมื่อความยึดมั่นลดลง ความทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นในกาย ในอารมณ์ ในความคิดก็จะลดลงตามไปด้วย จนกระทั่งความทุกข์เหล่านั้นหมดไป จิตของเราก็จะเริ่มเป็นอิสระจากพันธนาการของร่างกาย ไม่ถูกความเจ็บป่วย ความแก่ชรา หรือความตายของกายมาทำให้จิตต้องทุกข์ได้อีกต่อไปครับ นี่แหละครับ คือการหลุดพ้นที่แท้จริงครับในตอนหน้าครับ เราจะมาลงรายละเอียดในภาคปฏิบัติมากขึ้นครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีใช้กายเป็นครูในชีวิตประจำวัน เพื่อปลดล็อกพันธนาการจากสังขารนี้ครับ อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจถึงกุญแจดอกที่สอง นั่นคือวิปัสสนาญาณ การเห็นแจ้งถึงความจริงของกายและใจ ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริงครับ วันนี้ครับเราจะมาลงรายละเอียดในภาคปฏิบัติมากขึ้น เพื่อให้คุณสามารถนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เราจะเรียนรู้วิธีปลดล็อกพันธนาการจากสังขารนี้ด้วยการใช้กายเป็นครู ให้ร่างกายนี้เองเป็นผู้สอนธรรมะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับจิตใจของเราครับ การเจริญวิปัสสนาไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระตลอดเวลาครับแต่เป็นการฝึกสติและปัญญาไปพร้อมกับใช้ชีวิตประจำวันของเรา เพื่อให้เราเห็นความจริงของกายในทุกขณะครับ หนึ่ง ใช้ความเจ็บป่วย ความแก่ชรา เป็นโอกาสในการภาวนา นี่คือโอกาสทองที่สุดในการเจริญวิปัสสนาครับ เมื่อร่างกายของเราเกิดความไม่สบาย เกิดความเจ็บป่วย หรือเมื่อเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่เข้าสู่ความแก่ชราเมื่อเจ็บป่วย แทนที่จะจมอยู่กับความทุกข์ ความกังวล ให้ใช้โอกาสนี้พิจารณากายที่กำลังเจ็บปวด รู้ว่าตอนนี้ร่างกายกำลังปวดตรงไหน ปวดอย่างไร เห็นว่าความเจ็บปวดนี้เป็นเพียงเวทนาที่เกิดขึ้นและตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็จะดับไป เห็นความไม่เที่ยงของกายที่ไม่สามารถดำรงอยู่ในสภาพปกติได้ตลอดไปเห็นความเป็นทุกข์ของกายที่ต้องรองรับความเจ็บปวดอยู่เสมอ เห็นอนัตตาว่าเราไม่สามารถบังคับให้กายไม่เจ็บได้ ไม่ใช่ตัวตนของเราที่ควบคุมได้จริง เมื่อเห็นความแก่ชรา พิจารณาความเปลี่ยนแปลงของผิวพรรณ เส้นผมที่ขาวขึ้น ร่างกายที่อ่อนแอลง เห็นว่านี่คือธรรมชาติของสังขาร ไม่ใช่สิ่งที่เราจะควบคุมหรือหยุดยั้งได้ปล่อยวางความยึดมั่นในความสวยงาม ความแข็งแรงในอดีต และยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น สอง พิจารณากายในชีวิตประจำวัน กายานุปัสสนา คุณสามารถฝึกพิจารณากายได้ในทุกกิจกรรมที่ทำครับ ขณะอาบน้ำแต่งตัว ขณะที่คุณอาบน้ำลองพิจารณาสัมผัสของน้ำที่กระทบกาย พิจารณาส่วนต่างๆของร่างกายว่าเป็นเพียงชิ้นส่วนที่ประกอบกัน เป็นผิวหนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เห็นว่ามันไม่สะอาดอย่างที่เราคิด ขณะรับประทานอาหาร พิจารณาว่าอาหารเป็นเพียงธาตุที่นำมาบำรุงกายเพื่อให้เรามีพลังในการสร้างคุณงามความดีและปฏิบัติธรรม ไม่ใช่การปรนเปรอความอยากหรือตัณหา ขณะเดิน ยืน นั่งนอน ให้สติอยู่กับอิริยาบถนั้นๆอย่างต่อเนื่อง รู้ว่ากายกำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าเท้ากระทบพื้น รู้ว่าลมหายใจเข้าออก นี่คือการฝึกให้อยู่กับปัจจุบันและเห็นกายตามจริง สาม การฝึกจิตให้เป็นกลางต่อร่างกาย เป้าหมายสูงสุดของการใช้กายเป็นครู คือการฝึกจิตให้เป็นกลางต่อร่างกายครับ ไม่ยึดมั่น ไม่ว่าจะรู้สึกสุขสบายหรือเจ็บป่วย ไม่ว่าจะสวยงามหรือแก่ชรา ก็ให้วางใจเป็นกลาง เห็นตามจริงว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ปล่อยวางด้วยปัญญา การดูแลร่างกายไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่เราดูแลด้วยปัญญา เพื่อให้กายนี้ยังคงเป็นพาหนะในการสร้างคุณงามความดี เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรมต่อไป แต่ไม่ใช่การดูแลด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือฉัน หรือนี่คือของฉันครับ ท่านผู้ฟังครับ การฝึกฝนเช่นนี้จะช่วยให้จิตของเราค่อยๆคคลายความยึดมั่นในสังขารลงทีละน้อยครับ เมื่อความยึดมั่นคลายลง ความทุกข์ที่เกิดจากกายก็ลดลง จิตของเราก็จะเป็นอิสระมากขึ้น นี่คือการปลดล็อกพันธนาการที่แท้จริงครับ ในตอนสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปและมอบบทตื่นรู้ เพื่อให้คุณได้ค้นพบอิสรภาพจากเรือนจำ และเตรียมพร้อมรับการจากไปอย่างสงบ ด้วยจิตที่เป็นอิสระจากสังขารครับ อย่าพลาดนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ฮีลใจธรรมะ ในชุดพิเศษ สังขารคือเรือนจำของจิตแล้วนะครับ ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราได้เริ่มต้นจากการตั้งคำถามถึงร่างกาย ได้ทำความเข้าใจว่า สังขารคือเรือนจำของจิต และได้ค้นพบกุญแจสำคัญสองดอก คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณากาย และวิปัสสนาญาณ ปัญญาที่เห็นแจ้งความจริง ที่จะไขประตูเรือนจำนี้ วันนี้ครับ ผมจะขอสรุปแก่นสารทั้งหมด และมอบบทตื่นรู้ เพื่อให้คุณได้ค้นพบอิสรภาพจากเรือนจำ และเตรียมพร้อมรับการจากไปอย่างสงบครับ สรุปแก่นของการหลุดพ้นจากสังขาร ท่านผู้ฟังครับ แก่นแท้ของการปฏิบัติธรรมทั้งหมด คือการที่เราเข้าใจธรรมชาติของสังขาร ว่ามันไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง แล้วค่อยๆ คลายความยึดมั่นลง หนึ่ง ร่างกายคือเรือนจำชั่วคราว แต่จิตคือผู้ที่สามารถเป็นอิสระได้ แม้ว่าร่างกายนี้จะต้องเจ็บป่วย ต้องแก่ชรา และสลายไปในที่สุด แต่จิตของเราสามารถฝึกฝนให้เป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากกายได้ครับ เรายังคงดูแลร่างกายด้วยเมตตา แต่ไม่ใช่ด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือฉัน หรือนี่คือของฉัน แต่ดูแลในฐานะพาหนะที่ช่วยให้จิตเราได้สร้างความดีและปฏิบัติธรรมต่อไป สอง วิปัสสนาญาณคือกุญแจ มันไม่ใช่แค่ความรู้ที่เราอ่านมาจากตำราครับ แต่มันคือการเห็นแจ้งด้วยใจของเราเองว่าทุกสิ่งในกายนี้ไม่ว่าจะเป็นความปวด ความตึง ความสุขสบาย ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเราเห็นความจริงนี้ซ้ำๆบ่อยๆ จิตก็จะเกิดปัญญา คลายความยึดมั่น และความทุกข์ที่เคยมีก็จะลดลงเองครับบทตื่นรู้ ความตายคือการเปลี่ยนชุดไม่ใช่จุดจบ การฝึกฝนเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทำให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างสงบเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการเตรียมพร้อมรับการจากไปอย่างสงบอีกด้วย เมื่อเราไม่ยึดมั่นในร่างกายแล้ว ไม่ว่าความตายจะมาถึงเมื่อใด จิตของเราก็จะสามารถรับมือกับการจากไปของร่างกายได้อย่างสงบ ไม่หวาดหวั่น ไม่หวงหาอาลัย จงใช้ปัญญาไขประตูแห่งอิสรภาพ ให้จิตของคุณได้โบยบินอย่างเสรี เหนือพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ผมอยากให้คุณจำข้อคิดส่งท้ายของตอนนี้ไว้ในใจนะครับ จงอย่าให้สังขารที่ไม่เที่ยงนี้เป็นเรือนจำกักขังจิตใจของคุณไว้ แต่จงใช้กายนี้ให้เป็นครูสอนธรรมะ ฝึกปัญญาและปล่อยวางอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณจะพบว่าอิสรภาพที่แท้จริงจากทุกข์อยู่ใกล้แค่ใจที่เข้าใจเท่านั้นครับ ขอให้ทุกท่านค้นพบความสงบในใจและใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆวันนะครับ